เห็นในเพจใช่ไหมฮะ ก็เลยโทรเข้ามาลองถามดูว่าออกได้ไหม confirm หน่อยว่าจริงไหมพี่ เอาจริงๆไม่ได้เตรียมนะฮะนี่เอาได้ผมบอกพี่เอกแต่วันแรกแล้วบอกว่าพี่มาเอารถ
ออกง่ายจริงครับ
สวัสดีครับเซลโจนะครับ วันนี้โจก็มา รีวิวรถนิดนึงนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้รีวิวรถสิวันนี้ก็จะ นำรถไปส่งให้ลูกค้านะครับ ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะฮะซึ่งลูกค้าก็มาจากคลิปวิดีโอที่โจ ลงไปในเพจนะฮะสำหรับลูกค้านิคมอุตสาหกรรมนะฮะว่าทำงานโรงงานออกง่ายๆเลยนะฮะเงินเดือน10,000 กว่าบาทก็สามารถออกเจ้า Civic ปี 2010 คันนี้ได้แล้วนะครับ ราคา 400,000 บาทนะฮะ ง่ายๆนะฮะอย่างที่โจบอกนะครับ ลูกค้าที่ทำงานนิคมอุตสาหกรรมโรงงานทั่วประเทศไทยนะฮะได้สิทธิพิเศษแน่นอนนะฮะจัดวันเดียวผ่านเลยนะฮะไม่รอนานไม่ยุ่งยาก เดี๋ยววันนี้โจจะเอารถไปส่งถึงหน้าโรงงานเลยนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ขณะนี้เราก็มาถึงนิคมอุตสาหกรรมบางปูแล้วนะครับ ก็ กำลังรอลูกค้ามารับรถอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจอดรถอยู่นะครับ ก็ อยู่ที่บริษัท ADB นะฮะ อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะฮะ ลูกค้าก็ทำงานอยู่โรงงานนี้นะฮะ ออก Honda Civic ปี 2010 นะฮะนะครับฟรีดาวไปเลยนะฮะทำงานโรงงานบอกแล้วว่าออกง่ายออกได้จริงนะครับไม่ยุ่งยากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของพี่เอกกันนะฮะ ไปดูครับ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ชอบเปล่า ไม่ใช่ตลกนะฮะ นี่เรื่องจริงนะลูกค้ายังขับรถไม่เป็นนะครับ แต่อยากซื้อ
Oh no!
ได้หมดครับ CD DVD นี่คือครอบครัวพี่เอกนะครับ ก็เห็นบอกว่าไปจัดมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
ไม่ผ่านใช่ไหมฮะ
ไม่ผ่าน
เขาบอกว่าเหตุผลอะไรพี่ที่ตอนแรกที่ไปจัดแล้วไม่ผ่าน
ภาระเยอะ
ภาระเยอะใช่ไหมครับพี่เอกก็เลยโทรเห็นในเพจใช่ไหมฮะก็เลยโทรเข้ามาลองถามดูว่าออกได้ไหม เห็นบอกว่าออกง่ายแล้วออกได้ง่ายจริงไหมอย่างที่ผมบอกพี่
จริงครับ
confirm หน่อยว่าจริงไหมพี่เอาจริงๆไม่ได้เตรียมนะฮะนี่ออกได้ผมบอกพี่เอกแต่วันแรกแล้วบอกว่าพี่มาเอารถเลยพี่เอกไม่เชื่อ
ออกง่ายจริงครับ
แต่พี่เอกบอกว่าว่างวันอาทิตย์ไม่เป็นไรตอนแรกบอกว่าจะขับรถไปดูแต่พี่เอกว่าเกรงใจก็เลยไปที่เต็นท์พอทำไปเมื่อวันอาทิตย์ วันจันทร์ผลก็วันอังคารผลก็ออกแล้วรับรถแล้ววันนี้นะฮะ ผ่านสบายนะครับ ก็ไงก็ขอบคุณพี่เอกมากแล้วกันนะฮะแล้วก็กลัวรถมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวโทรหาผมแล้วกันนะฮะถ้าเกิดใช้แล้วก็ผมเก็บรายละเอียดหมดแล้วล่ะแต่ถ้าของผมเนี่ยมีรับประกันเครื่องเกียร์ระบบไฟให้3
มีอะไร
เดือน2,000 โลนะฮะก็ยังไงถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วเกิดอะไรไงก็โทรหาผมได้ตลอด
คูปองเติมน้ำมันมีไหม
อะไรฮะ
คูปองเติมน้ำมัน
มีครับเดี๋ยวแถมให้ไม่ต้องกลัว ไงก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ครอบครัวพี่เอกมากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ให้ลองเอาเพื่อนมาลองขับดู ก็ สำหรับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามนะครับ อาชีพค้าขายหรือว่าจะเป็นโรงงานนะครับหรือว่าจะเป็น ธุรกิจส่วนตัวนะฮะอาชีพค้าขายออนไลน์อาชีพต่างๆ มากมายนะครับรวมไปถึงนิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศแล้วกันนะครับ ว่าถ้าอยากออกรถง่ายๆอย่างนี้นะฮะก็ติดต่อเข้ามาหาเซลโจแล้วกันตาม ID Line เบอร์โทรนะครับตามนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเซลโจ